สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เย็นนี้ขอเสนอเอาเรื่องยังไงงานนี้อาโมริมขอคุยกับรุดก่อนจะสรุปอนาคตกับแมนยูอีกครั้งในครั้งนี้ โดยกันนี้โรเบนอาโมริมนะฮะเฮดโค้ชคนใหม่ของแมนยูเองจะขอพูดคุยกับทางด้านของรุดฟานิสเตอรอยด้วยตนเองในเรื่องของอนาคตในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้ซึ่งทางเดลิเมลสื่ออังกฤษรายงานข่าวเลยนะว่าอาโมริมนั้นยังไม่ได้มีการยืนยันบอกว่าฟานิสเตอรอยเนี่ยจะได้ร่วมงานกับทางด้านของทีมอยู่ในทีมสตาฟของเขาหรือไม่โดยจะขอพูดคุยกันอีกครั้งกับอดีตศูนย์หน้าขวัญใจของแฟนบอลแมนยูเสียก่อนนะซึ่งฟานิสเตอรอยรับหน้าที่เป็นการคุมทัพชั่วคราวหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้นปลดเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่งโดย 4 เกมที่คุมทัพของโค้ชชาวดัตช์ชนะเลสเตอร์ไป 5-2 ศึกคาราบาวคัพรอบ 4 เสมอเชลซี 1-1 พรีเมียร์ลีกอังกฤษชนะ PAOK 2-0 ยูโรปาลีกแล้วก็ชนะเลสเตอร์ไป 3-0 ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก่อนที่จะส่งไม้ต่อให้กับทางด้านของฝั่งอโมริมเขาทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมผมต้องคุยกับเขาในวันจันทร์แล้วผมจะอธิบายทุกอย่างผมเป็นคนที่ชัดเจนเป็นอย่างมากเลยนะและผมจะบอกคุณตรงๆเลยก็ได้ในครั้งนี้ โดยอโมริมนั้นซึ่งคุมทัพสปอร์ติ้งลิสบอนในเกมสุดท้ายบุกไปชนะบาราก้า 4-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสำหรับทางด้านของเกมแรกของอโมริมกับแมนเชสเตอร์นั้นจะเป็นเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเยือนอิปสวิชทาวน์ในวันที่ 24 พฤศจิกายนต่อด้วยเกมยูโรปาลีกในบ้านพบกับทางด้านของโบโดคริมป์วันที่ 18 พฤศจิกายนในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ก็ยังไม่รู้นะฮะรายละเอียดของอนาคตของโรเบน กับทางด้านของบรุษจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ หาเรื่องยังไงสื่อผู้ดีนะฮะอโมริมล็อกเป้านะฮะคว้าตัวอดีตแข้งแมนเชสเตอร์ซิตี้เสริมแนวรับให้กับทางด้านของฝั่งแมนยูในครั้งนี้โดยทางด้านของฝั่งโรเบนอาโมริมจะเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ในช่วงฟีฟ่าเดย์และก็จะประเดิมในการคุมทีมนัดแรกให้กับการพบกับทางด้านของอีฟสวิชทาวน์ในช่วงปลายปีเดือนนี้ โดยการที่ทางด้านของทางฝั่งดานีโปรนะฮะกัปตันของทางด้านจูเวนตุสเองนั้นตกเป็นข่าวใหญ่ในตลาดซื้อขายนักเตะกันอีกครั้งเมื่อมีการรายงานจากทางด้านของเดอะมิเรอร์ระบุเลยนะว่าโรเบนอาโมริมผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์แชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 13 สมัยได้แนะนำให้สโมสรเซ็นสัญญานะฮะกับแข้งรายนี้เพื่อที่จะ เสริมแนวรับในฤดูกาลหน้า โดยการนี้ทางด้านของอดีตดาวเตะนะฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้รายนี้จะหมดสัญญากับทางด้านของเจ้าม้าลายในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2025 ซึ่งงานนี้ทำให้เขาเนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับทางด้านของ แมนยูในการคว้าตัวมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัว นอกจากนั้นก็ยังมีความเป็นดาวเตะรายนี้ในกลุ่มผู้เล่นฟูลแบ็กและก็เซนเตอร์ฮาฟยังช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับทางทีมได้เป็นอย่างดี ซึ่งอโมริมเองมองว่าน่าจะเป็นการเสริมทัพที่คุ้มค่าในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าจะเข้าสู่ในวัย 33 ปีแล้ว แต่ดานิโรเองก็ยังคงมีความแข็งแกร่งและก็ประสบการณ์สูงในลีกยุโรปนะ ซึ่งในมุมมองของทีมปีศาจแดงการมีผู้เล่นแนวรับที่แข็งแกร่ง และก็มีประสบการณ์สูงจะช่วยทีม ยกระดับเกมรับและก็เสริมสร้างทีม ให้พร้อมสำหรับการแข่งขันระดับที่สูง ในอนาคตกันต่อไปสำหรับหน้าของรูเบน อาโมริมนั้นจะเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูในวันที่ 11 พฤศจิกายน และก็คุมทีมนัดแรกเจอกับทางด้านของอีฟสวิชทาวน์ในวันที่ 24 พฤศจิกายนในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้นะผมก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะฮะ ถ้าสามารถทำได้ก็ดึงมาเลยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้งอนแฟนบอลหรือเปล่าไหม เมื่อทางด้านของบรูโน่เปิดเผยสาเหตุของการ์นาโชที่ไม่ดีใจแม้ว่าจะยิงประตูได้ในครั้งนี้ก็ตามที โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางนะฮะของกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้นเปิดเผยนะว่าอาเรอันโด การ์นาโชไม่ดีใจเลยหลังจากที่ทำประตูได้ เพราะคิดว่าแฟนบอลบางคนนั้นไม่ศรัทธาในตัวของเขาแล้ว โดยเขาได้บอกว่าเป็นวันที่ดีนะ ผมต้องบอกอย่างนั้น เราเหมือนนักเตะหลายคนที่เต็มไปด้วยคุณภาพ ช่วงที่ผ่านมาผลงานของเราเองนั้นอาจจะไม่ค่อยดีมากมายนัก แต่เราเองนั้นพยายามที่จะปรับและก็พัฒนาจนเริ่มเห็นผลในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา แน่นอนว่าเราทำงานกันอย่างหนักนะฮะ บางครั้งเราก็ต้องพบกับความผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดาในครั้งนี้ การ์นาโชเองยิงประตูสุดสวย แต่ว่าไม่ได้ดีใจอย่างที่ควรจะเป็น เพราะเขาคิดว่าเขาเสียความศรัทธาจากแฟนบอลบางคนไป ผมบอกกับเขาว่าเป็นเรื่องปกตินะจะมีคนไม่ชอบคุณ แต่ก็จะมีคนอีกมากมายที่ชอบคุณ และก็คอยสนับสนุนเขาอยู่ในเวลานี้ ผมก็บอกให้เขาเนี่ยปลดปล่อยมันออกมา มันเป็นสิ่งที่พิเศษเป็นอย่างมาก เขาเป็นนักเตะที่พิเศษเป็นอย่างมาก ที่สามารถจะสร้างความแตกต่างได้ พวกเขาคือคนที่ช่วยให้เรานั้นคว้าชัยชนะ เราจะให้พวกเขายิงประตูทุกนัด แต่ว่ามันจะไม่เป็นแบบนั้นในครั้งนี้อย่างแน่นอน การ์นาโชตกเป็นประเด็นดราม่าเมื่อเขาเนี่ยตอบโต้แฟนบอลระหว่างเดินแจกลายเซ็นก่อนเกมพบกับทางด้านของ PAOK เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในครั้งนี้นัดล่าสุดนั้นการ์นาโชก็เป็นตัวสำรองแต่ว่าลงมาทำประตูปิดกล่องให้กับแมนยูถล่มเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ 3-0 อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้แสดงอาการดีใจอย่างใดในครั้งนี้เลยนะ โดยหลังจบเกมบรูโน่ก็เข้าไปพูดคุยกับการ์นาโชและก็บอกให้เขานั้นดีใจซะ เพราะเชื่อว่ายังมีแฟนบอลอีกมากมายที่ยังคงชื่นชอบและก็หนุนหลังเขาในเวลานี้มากโขเลยทีเดียว เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะบรูโน่บอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาต้องอยู่ให้เป็นนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงฟานนิสเตอรอยเปิดใจหลังเสร็จสิ้นภารกิจในการคุมทีมชั่วคราวแมนยูในครั้งนี้ โดยทางด้านของบรูซ ฟาน นิสเตอรอยยืนยันแล้วว่ารู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รับหน้าที่เป็นกุนซือขัดตาทัพของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดหลังจากที่ส่งท้ายด้วยการเปิดบ้านถล่มเลสเตอร์ซิตี้ไป 3-0 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยในช่วงเวลา4เกมในครั้งนี้ผ่านไปแล้ว และก็ผมก็รู้นะว่างานนี้กำลังจะจบลง และอนาคตยังคงเป็นสิ่งที่เปิดกว้างอยู่ เรานั้นพูดคุยกันภายในทีมว่าต้องการจะเล่น4เกมนี้ให้ได้ดีที่สุด และผมคิดว่าเราทำได้ตามเป้าหมาย เราได้รับผลการแข่งขันที่ดี และก็สร้างความสัมพันธ์กับแฟนบอล ฟาน นิสเตอรอยคนนี้ก็ได้กล่าว มันคือช่วงเวลาที่ผมบอกได้เลยนะว่ามันยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก และผมมีความสุขเป็นอย่างมากสโมสรเองนั้นกำลังจะ อยู่ในตำแหน่งที่ไม่แน่นอน และผมพยายามทำงานในส่วนของผม เพื่อจะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เราพยายามที่จะสร้างความมั่นคงให้กับทีม หลังเจอช่วงเวลาที่ยากในครั้งนี้ เราต้องการให้ผู้เล่นนั้น โชว์ฟอร์มออกมาได้ดีที่สุดในครั้งนี้ และก็ทำให้พวกเขาเชื่อมั่นในตัวของเราเองชัยชนะ 3 นัด เสมอ 1 นัด คือมาตรฐานที่คุณต้องต่อยอดกับฤดูกาลอันยาวนานที่เราต้องฝ่าฟัน ผมมีความสุขนะที่ได้แบ่งปันช่วงเวลาอันสวยงามนี้กับเหล่าแฟนบอล วิธีการที่พวกเขาสนับสนุนทั้งตัวผม และก็นักเตะนั่นคือเรื่องที่พิเศษเป็นอย่างมาก ผมไม่สามารถจะหาคำตอบหรือว่าคำใดๆมาขอบคุณพวกเขาในครั้งนี้ได้จริงๆนะ โดยฟาน นิสเตอรอยได้รับหน้าที่เป็นกุนซือชั่วคราวของปีศาจแดงแทนที่เอริกเทนฮากซึ่งก็โดนปลดไปตั้งแต่ช่วงปลายเดือนก่อน และก็ปิดฉากด้วย 3 แต้ม ก่อนจะหลีกทางให้กับโรเบน อาโมริมเข้ามารับไม้ต่อที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรรุชก็ได้ฝากเอาไว้เท่านี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แมนยูจับตาเอ็นคุนคูนะฮะเสริมแกร่งหลังแข้งดังนั่งสำรองเชลซี โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตามองเรื่องการย้ายทีมของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูช่วงเดือนมกราคม หลังไม่ได้ลงสนามมา มากมายนักในภายใต้กุนซือเอนโชมาเรสกาในฤดูกาลนี้โดยการรายงานเปิดเผยได้ว่าแมนยูได้สอบถามเกี่ยวกับคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูกองหน้าเชลซีนะฮะที่พวกเขาจะย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยคาดการณ์กันว่าจะเคลื่อนไหวตลาดเดือนมกราคม เพื่อที่จะช่วยให้โรเบน อาโมริมเริ่มต้นได้อย่างแข็งแกร่งฐานะโค้ชซึ่งงานนี้ทางด้านของฝั่งเบรกิฟสื่อเมืองน้ำหอมเองนั้นระบุนะว่าเอ็นคุนกูกลายเป็นเป้าหมายของแมนยูเนื่องจากว่าแข้งชาวฝรั่งเศสนี้ไม่พอใจกับเวลาที่ลงเล่นที่เชลซีโดยเขาเนี่ยลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกเพียงแค่นัดเดียวในฤดูกาลนี้ แม้ว่าจะยิงประตูได้มากมายในรายการอื่นๆในครั้งนี้ก็ตามที โดยแข้งวัย 19 ปีรายนี้ก็ต้องนั่งดูเกมจากมานั่งสำรองเป็นสัดส่วนใหญ่ โดยเอนโช มาเรสกามักจะเลือกใช้ 3 ประสานแนวรุกอย่างโนนี่ มาดูเอเก้ เปโดร เดโตร และก็นิโคลัส แจ็กสันเป็นหลัก ส่วนกองหน้าชาวฝรั่งเศสแทบจะลงเล่นในบอลถ้วยในครั้งนี้เท่านั้น แต่ก็สามารถทำประตูได้ 10 ประตูจากทั้งหมด 17 นัด โดยที่เฉลี่ยยิงได้ 1 ประตูทุกๆ 69 นาทีในครั้งนี้ โดยการที่ไม่ได้ลงสนามมากมายนักนั้นทำให้นักเตะกำลังต้องพิจารณาอนาคตของตนเองในสแตมฟอร์ดบริดจ์ว่าอาจจะอำลาทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ในครั้งนี้ก็เป็นได้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ